วัสดีสำบายดี ดีมีแฮงพี่น้อง อีกคลิปหนึ่งครับผม ตอนนี้พ่อใหญ่วันแล่นมาหนองปลาชลประทานครับ ว่าสิมาห้าวแหลองเบิ่ง เป็นฝนตกใหม่ แต่เก่ามันถืก มันห้าวปลาหลดครับ สิมีเด้ ปลาหลดสิขึ้นนี่ครับ คันฝนตกใหม่ หนองนี่ตามที่มาห้าวปกติมันก็ถืกอยู่ มีปลาหลดอยู่ห่างๆ แต่ว่าก็มีอยู่ครับ ห่างๆ ปลาหลดโน่น เงียบๆ เงียบๆ นำฝั่งครับ หาปลามันขึ้นเนาะ มันห้าวน้ำ สิมาหว่านผู้เดียวกอมๆ เขาเจ้าพยายามมอกงอกๆ อยู่หั่นผู้หนึ่ง กำลังยามมอง เพิ่นกางไว้แต่เมื่อคืนพุ้นล่ะนี่ คือ ปลานี่หนองหลายพี่น้อง เอ้า ปลานี่หนองหลายปะนะ หนองนี่ปลาหลาย โอ้ย ผู้ข้าก็ได้ เว้าปีนท้อง เดี๋ยวไปมันจะทำสลอแสแลอยู่นำแถวนี้เนี่ย ปลาข่อ มีหรือเปล่าเนาะ แล้วสิหว่านลองเบิ่งครับ จักหน่อย หาคือหาได้ ยามเบ็ดแล้วเพิ่นมาพี้เลย ผู้ข้าก็ได้ มันคัก มันหาอยู่หากิน มันหว่านแห ตกมาปีนี้อยากต่างพ่อใหญ่วันหากินหว่านแหดีดี ปีกายมาพัก ช่วงปิดวง ขึ้นตาถ้ำนี่พี่น้อง ขึ้นเขาขึ้นถ้ำหม่องเคยไปละ ไปไหว้พระสวดมนต์ ไปนั่งสมาธิภาวนาอยู่ถ้ำละ ปีนี้แต่เข้าพรรษามานี่บ่ทันไปจักเทื่ออยู่ครับ แต่ว่าขึ้นไปไหว้อยู่ แต่ว่าหังบ่ทันได้ไป แบบไปภาวนา ไปวันพระจั่งซี้ บ่ทันได้ไปจักเทื่อ ขึ้นไปไหว้พระซื่อๆ ตกมาปีนี้มีหาอยู่หากินอย่างเดียว เอา พี่น้องครับ จั่งมาลุ้นกันนะครับ สิได้น้อยได้หลายส่ำใด เดี๋ยวผู้ข้าลงหว่านแหก่อนครับ พี่น้องครับ กำลังสิกลับบ้านมาพ้อน้ำล้นอยู่หม่องนึง เห็นปลาดุกไหมครับ พี่น้องว่าหันไหม ปลาดุกตัวใหญ่ใหญ่ เอาบ่ทันไหม เสียดายครับ กำลังมันแล่นขึ้นนี่ครับ มันแล่นขึ้นหม่องนี้ จอบอีกเกินหานไหม เหลียงเออเฮ้อไหม เหลียวเห็นไหม โอ้ เสียดาย ปลาดุกตัวบักใหญ่เลย ปลาดุกตัวบักใหญ่เลย ปลาขึ้นได้เด้ครับ มันสโลปไหม แล่นจวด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 ขึ้นนี่แหละ ข้าสิลองหว่านแหเบิ่งจักบาทสองบาทก็นะพี่น้อง ลองหว่านแหก่อนครับ น้ำมันไหล เมื่อคืนนี่แหละ ฝนตกแฮงครับ มีแต่ลูกปลานิลน้อยครับพี่น้อง บ่มีปลาใหญ่ มันคนผ่านดูนำ นี่ครับ ผู้ข้าล้างปลาจักบาทนะครับ นี่ครับผลงาน นี่ครับ ปลาค่อได้มาแต่ใส่เบ็ดพุ้นล่ะพี่น้อง กับปลาขาว ปลาขาวได้ปลาหลุดสามตัวครับ สามสี่ตัว เอาพี่น้องครับ กลับบ้านครับวันนี้ครับ เดี๋ยวไปเทให้พี่น้องเบิ่ง แล้วได้ก็ได้ ปลาหลุดก็ได้สามตัว ก็เหลือสองบัดนี้ โอ้ย ออกอีกแล้ว ใส่ด่างแหล่ยามใดบ่เหลือจักเทื่อปลาหลุด อาก่อนก็ได้สองตัว ตัวใหญ่ เหลือตัวเดียวครับ เออ เหลือสองตัวครับปลาหลุด อันนี้ซุมหนึ่งเดียวไปปล่อยสางพะนะ พี่น้องครับ เอาปลาไปปล่อย หม่องน้ำล้น น้ำไหลเมื่อคืนนี่ ฝนแฮงคักแฮงเนี่ย ขนาดน้ำบกลงบักหลายพี่น้อง น้ำสร้างบกลงบักหลาย ผู้ข้าใส่เบ็ดไว้ยังไงสิหาเห็น แล้วเต็มขึ้นมาหมดแล้วครับนี่ เต็มป่าอ้อยเลยครับ ทีนี้ลุงเรามาตรงปลาซิวแล้วว่าได้หลายพะนะ เรากำลังสิหมกอยู่ น้ำไหลแฮงแล้วพี่น้อง โอ้ย หาบ่เห็นแล้วเบ็ด <laughs> น้ำเต็มสร้างปานนี้ แล้วโลด หาเบ็ดบ่เห็นหรอกครับ ปลาซิวได้บักหลายครับพี่น้อง ปลาซิวปลาน้อยพุ้นแหละครับ ได้เยอะ ได้เยอะ โอ้ ปลาลูกคอกก็มี มาปล่อยลงสร้างก่อน โอ้ น้ำเต็มสร้างมอกกอกครับพี่น้อง สร้างที่ผู้ข้าเคยถ่ายพี่น้องเบิ่งล่ะ ซุมื้อวานยังมากลนไส้เดือนอยู่นี่ครับ ไปเป็นเหยื่อเบ็ด น้ำยังพูนอยู่พุ้น บัดนี้เต็มเลยครับบัดนี้ ฝนแฮงคัก เมื่อคืนก็สิเต็มมาฮอดพี้ตัวครับ ล้นมาฮอดพี้ละ ว่าล่ะ น้ำเต็มเลยครับบัดนี้ น้ำเต็มส้างหม้อกอก ไหลลงจากเขาครับ น้ำอยู่นี่คือรองรับน้ำมาจากเขา ไหลลงมาจากนี่ นำป่านำเขาที่ฝนตกแล้วมันก็สิไหลลงมาป่าอ้อยนี่ครับ ไหลลงมาป่าอ้อยแล้วก็ลงมากองกันอยู่นี่เลยครับ น้ำหม่องรับน้ำ ปล่อยปลาก่อนครับ ปลานิลตัวนี้ตายบ่เนาะ ไปแล้ว บ่ไปไส แสดงว่าแอร์ละเนี่ยนะ ครับ ตรงปลาซิว ยังย้อยรินอยู่ครับ ฝนตอนนี้ ได้เรียบร้อยแล้ว ปลานิลตัวนี้ไม่ไปไหนเลย ไม่ติงคิงเลยครับ ไม่ติงคิงเลยครับ ติงคิงอยู่แต่ว่าไม่ไปไหน เอาพี่น้อง นั่นแหละครับ ตรงปลา สุดยอด ว่าสิปล่อยแล้ว ลาวผัดบ่ไป แสดงว่าลาวเสียชีวิตแล้ว ปลาค่อ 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 บรรยากาศหลังฝนตกแฮงครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดี บ๊ายบาย ปูนปูน